안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความปังความเลิศความเก่งความแบบโอ้โหตมแม่ตมมัมฝั่งจีนเบอร์นะครับของ NINGNING นั่นเอง NINGNING จาก aespa ตอนนี้สร้างเรื่องมากๆเลยหลังจากที่ประกาศงานใหม่ได้ร่วมงานกับอีกหนึ่งแบรนด์ใหญ่ของทางฝั่งจีนนะครับล่าสุดเลย NINGNING นั้นก็สร้างเรื่องให้กับแบรนด์ทันทีหลังจากที่เปิดขายสินค้านั่นก็คือ Kotex นั่นเองนะครับ NINGNING ได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ของทาง Kotex ผ้าอนามัยโปรไบโอติกแครนเบอรี่ของ Kotex หลังจากที่มีการประกาศเปิดตัวลับปุ๊บนะครับในตอนนี้ NINGNING เสิร์ฟยอดขายปังๆให้กับทางแบรนด์ทันทีเลยทำยอดขายใน 15 นาทีแรกนะครับอยู่ที่ 2,230,340 หยวนคิดเป็นเงินจีนถ้าหากตามเงินไทยเนี่ยก็คือ 11 ล้านบาทนะครับใน 15 นาทีแรกของการเปิดขายผลิตภัณฑ์ผ้าอนามัยตัวนี้ที่แบบว่ามีความเลิศมากๆ NINGNING ก็ present แบบเต็มที่เลยทั้งความสวยความมั่นใจแล้วก็ความน่ารัก NINGNING เสิร์ฟหมดนะครับใน ad ของทางโฆษณาแล้วก็แบรนด์นี้ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดของ NINGNING แล้วก็ภาพถ่ายต่างๆ 4 ช่องนั้นขายหมดภายใน 5 วินาทีแล้วก็สินค้าทุกอย่างเลยนะครับขายหมดภายในเวลาเพียงแค่ 13 วินาทีเท่านั้นยอดขายก็แรงสุดๆบน TikTok ของทางเวอร์ชันจีนเองเนี่ย 15 นาทีแรกทะลุ 11 ล้านบาทไทยเพียงแค่แอปพลิเคชันเดียวในการเปิดขายทางออนไลน์ครับแรงมากแรงจริง NINGNING คือเลิศสุดๆลูกรักแม่จีนเวอร์เวอร์นะครับทำยอดขายขนาดนี้ทางแบรนด์เนี่ยยิ้มแก้มปริแก้มแตกแน่นอนบอกว่าคิดถูกเลยที่เลือก NINGNING นั้นมาเป็น brand ambassador ของทาง Kotex นะครับใครเนี่ยที่อยากจะลองใช้หรือว่าอยากจะแบบสั่งซื้อสินค้าของแบรนด์ก็ลองไปส่องๆกันได้นะครับทุกคนจากแบรนด์นี้ที่มี NINGNING เป็น brand ambassador คลิปนี้เราไปอัปเดตความปังของ NINGNING สั้นๆต่อให้จะโดนกันซีนยังไงก็ตาม NINGNING ก็ยังสร้างความเลิศได้เรื่อยๆเลยกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยอันยอง